Class วิชา English วันนี้เราจะทำเกมหาคำศัพท์กัน นักเรียนป สอง Open your student's book เปิดหนังสือเรียน page thirty-five page thirty-five สามสิบห้า คำศัพท์ที่เด็กๆเห็นนะเป็นชื่ออาหาร เรารู้จักกันหมดแล้วแต่เราอาจจะยังไม่รู้จัก เราจะพูดชื่อเขาพร้อมกับเขียนตัวหนังสือเป็นพิมพ์ใหญ่นะ ในกรอบเนี่ยมันเป็นพิมพ์เล็กเด็กๆเห็นไหม เราจะเขียนเป็นพิมพ์ใหญ่ อย่างเช่นตัว F เป็นพิมพ์เล็ก เราก็จะเขียนตัว F เป็นพิมพ์ใหญ่ก่อน โจทย์เขาบอกว่า find the words ค้นหาคำศัพท์ ทีนี้เรามาดูทีละตัว fish นะปลา เด็กๆเขียนไปก่อนเนาะ เราจะได้ง่ายต่อการนำไปหาในเกมหาคำศัพท์มีตัว F I พิมพ์ใหญ่ S และ H F I S H fish ปลา ตัวต่อไป chicken C H I C K E N chicken อ่าเราต้องแปลงเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนเนาะ soup soup S O U P soup เนี่ยหรือว่าต้มนะ ประมาณนั้น coconut มะพร้าว C O นี่ C พิมพ์ใหญ่กับ C พิมพ์เล็กเหมือนกันเลย N นะ N พิมพ์ใหญ่ U พิมพ์ใหญ่ และ T พิมพ์ใหญ่ Noodles เหมือนมาม่าเลยเนาะ จริงๆแล้ว noodles ใช้กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ ใช้กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ noodles N O O D L E S noodles noodles และสุดท้ายข้าว อ่า ออกเสียงว่า rice R I C E rice ทีนี้เราได้ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แล้วใช่ไหม เราจะมาดูทีละตัวหลักการดู ดูดูตัวแรก F อ่ะ F ทีนี้เรามาดูในตารางเกมนะ ว่าตัว F อยู่ตรงไหนบ้าง หาเลย หาไล่ทีแถว อ่า ตัว F ตัวแรกเจอตัวหนึ่ง ตัว F ตัวที่สองล่ะเจอไหม มีตัวเดียว เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ตรงเดียวพอ ตัวที่สอง ตัว I F อ้าว I ตรงนี้ก็มี I ตรงนี้ก็มี ต่อจาก I ต้องเป็น S อ่า ตรงไหนมี S อ่า ตรงนี้ เพราะฉะนั้น จะต้องเป็นแนวนี้แน่นอน หลังตัว S คือตัว H จริงๆ ใช่ไหม มาเช็คดู อ๋อ เหมือนกันเป๊ะเลยนะ เหมือนกันขนาดนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้แล้วแหละ เราก็ครอบคำศัพท์ อ่า เสร็จหนึ่งคำ ต่อไป chicken chicken หนูดูก่อนนะ เขาขึ้นต้นด้วยตัว C ปึ๊บ ตัว C ในตารางมีตรงไหนบ้าง มีตรงนี้ here ตรงนี้ here แปลว่าที่นี่นะ ที่นี่นะ เราใช้คำว่า here ตรงนี้ ตรงนี้ได้นะ here โอ้ ตัว C มี อ้าว เจออีกแล้ว ตัว C ต่อไปดูตัวที่สอง H ต่อจาก C ต้องเป็น H อันนี้ โอ้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ลบออก รอบตัว C ไม่มีตัว H นี่ H ต่อไปเป็น I จริงหรือเปล่า ต่อไปเป็น C จริงหรือเปล่า โอ้ เหมือนขนาดนี้ ลองดูซิ หนูลากให้ครบนะ มีกี่ตัว อ่ะ ตัวแรกมี C H I C K E N chicken อ้าว เจอ chicken แล้ว เจอ chicken แล้ว ปึ๊บ โอเค chicken ได้แล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกข้อนึงนะ เด็กๆก็ใช้วิธีนี้หาเกมนะ แก้คำศัพท์ไป หาคำศัพท์ ตัวแรกคือ S ซุป S ตรงไหนคือ S บ้าง อ่า เจอหนึ่งตัว หาตัวแรกก่อน วิธีการหาตัวแรกก่อน ต่อจาก S ก็คือ O โอ้ ตรงนี้ไม่มีเลย โอ้ นี่ไง นี่ก็ O นี่ก็ O นี่ก็ O โอ้โห O หมดเลย ต่อจาก O ต้องเป็น U ฝั่งไหนเป็น U นี่ไง เพราะฉะนั้นมันต้องดิ่งลงแน่เลยนะ มันต้องดิ่งลงแน่เลย อ้าว เราก็ลากไป นี่มี S O U P อ้าว เจอแล้ว soup อีกสามคำเด็กๆลองหาดูนะ Goodbye. See you next time. เจอกันครั้งหน้า.